Play six, come taste some of this. Yo, bunny, come.
โอ้สวัสดีคนดูที่น่ารักของพี่โอเว่นพบกับเกม Roblox กับ map อะไรสักอย่างพี่โอเว่นกูก็ไม่รู้โอ้นี่มัน map นี่มัน
ไก่มันเข้าอะ
map อะไรอะเราต้องเล่นยังไงอะ
เอ่อ
ไม่รู้ออบบี้อ่ะ
ปลากัวแหละมันก็อับบีปลากัวไปกันเถอะ
อู้อู้ อู้ อู้
เฮ้ยผ่านได้ไงอ่ะ
ให้ให้เขียน
โอ้นะ
อันนี้ให้เขียนใช่ไหม
ไอ้น่ารอโอ้โห
อะไรมันอ่านว่าอะไรอะซิกมันเหรอ
ชื่อหน้า
สึกงอน
ซิกนา
มันชื่อหน้า
L U I G I ลูจิอะ
ลุยจิไหม
เฮ้ย
เฮ้ยง่ายก็แค่เขียนตามเลยไม่รู้คำตอบก็กดไปเลยขี้เกียจมันนั่งเดา
เฮ้ยอันนี้ก็ต้องปลากัว
มาฟังเลย
โอ้แค่กระโดดขึ้นไปเออ เอ้ยอะไรนะกูกลับมากี้เลย
ถ้าโดนขอบเอือระเบิด
ไอ้นี่เหมือนกูเคยเห็นเป็นมีมเยอะมากเลยมันมีเด็กนั่งร้องไห้เอาไปผ่านไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยปะที่เด็กมานั่งร้องไห้อะ
แล้วไม่ เอออันนี้แหละ
เออถ้าผลผลไม้เด้งไปเด้งมาอยู่บนหน้าจออะ โอ้แม่งมีแม่งมีโกลเด้นเฟดดี้
เย้ผ่านแล้ว
โอ้
แม่ง
ไม่มีใครชอบตรงนี้
โอ้โอ้ย
โอ้
มองแล้วไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ได้เอ้ยเอ้ยได้ผ่านไปแล้ว เดินเดินโง่ๆผ่านเฉยเลยเว้ย
ไปปะไปปะเฮ้ยเออเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เออกูเออกูผ่านแล้ววะ ไม่ไม่กูไม่ไปไหนเพราะกูนั่งดูให้กูดูนะ ให้คนดูนั่งดูคาราเลย
แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันผ่านมาแล้วแกทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้ เดิน
ให้คนดูนั่งดูคาราเลยเพลินน่าจะสนุกกว่าเยอะเลย
มอง มองจอมองไม่เห็นเลย อยู่ไหนกันเนี่ย
ไปปะ ไปไปกูรอมึงอยู่บนนี้แหละไปปะไปปะ ไปปะ
เออสะใจแล้วนั่นน่ะ
ไม่เพอโดนผลไม้ชิ้นอื่นมันไม่เป็นไรเป็นข้อสุดท้ายแต่มันโดนสับปะรดเท่านั้นมันกระเด็นเลย เฮ้ย อะไรเลยวะเนี่ย เฮ้ย ดูเพอ
มาอีกรอบดินายลองมาอีกรอบดิลองมาอีกรอบดิ
มึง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 สอน
นะ
ลองมาอีกรอบดิ
ไอ้เพอดีว่ามันควรเดินยังไงเว้ย
มันมันมันต้องทำมันไม่ต้องคิดอะไรเลยเว้ยคือมันจะมันทำยังไงก็ได้ให้มันเดินผ่านไปได้เฉยๆเว้ย
คือมึงปิดสมองเดินเว้ยได้ไงมาแล้วถึงแล้ว
มึงแล้วมึงใช้โชคทั้งหมดที่มีอยู่เว้ยแค่นั้นเองเว้ย
ใช้โชว์หมดที่มึงมี เว้ยอะไรมาบังจอกูเนี่ยเฮ้ยมันแกล้งมันบัง
<laughs> กูโดดมาเลยกูไม่ต้องโดดกูใช้เซนส์เลยกูผ่านเลย <laughs> โดดมาเลยเว้ยแบบมึงแบบมึงกลับจะจังหวะเว้ยกะไอ้กะจังหวะเว้ย
กูมองรูด้านล่างของจอที่มีเพียงเล็กน้อยไป
ไม่ต้องมองเว้ย
นั่นแหละไม่ผ่านแล้ว
นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย
กูโดด
กูไม่รู
มึงเอาสูตร้คำนวณแรงโน้มถ่วงมาให้กูหรือเปล่าเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
เฮ้ยกูเจอไอ้ puzzle อันหนึ่งไว้แม่งมีแต่หน้าคนเต็มหมดเลย
ไอ้นายไอ้นาย
นะ
ขอเกียรติจังมา
ไอ้โวไอ้โวไอ้บอล เอ้ยเว้ยไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวบนซ้ายสุดอะชั่วชิบหายเลยเว้ย
ไม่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 มันบอกว่าให้มึงเลือกรูปที่เป็น skeleton ชั่วร้ายไปแล้วแล้วถ้ามันเป็น skeleton แบบ ไปคราฟอย่างเงี้ยกูจะรู้ได้ยังไงวะว่ามันชั่วร้ายหรือเปล่าเฮ้ยมึงมึงเอาอะไรแยกว่ามันชั่วร้ายอ่ะอย่างรูปปั้นน่ะเออแต่ว่าไอ้ไมคราฟชั่วร้ายไปไว้ไหน
ชั่วมาก
มึงเอามึงเลือกเอาคณิตมาให้กู หา pineapple อุ้ยมันบอกให้กูผ่า pineapple มันมันจะสลับ
ไม่โอ้โห
มันอยู่นี่
กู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 โดนซิกมัน jump scare
เฮ้ยแล้วมึงหมุนอย่างเงี้ย เฮ้ยเออกู
มันเอามากวนตีนเรา
เอ้ยซิกมันจำสเก
โอเค
อันนี้กูจำได้ว่ามันมึงต้องพยายามแทรกตัวเข้าไปในรูนี้เว้ย
เอากูออกไป เพอเอากูออกไป
มึงข้ามมาดิมันเปลี่ยน
เอ้า
ไอ้เว้ยไอ้เว้ย
ไอ้ไปกูตัวระเบิด
ไอ้เว้ยกูเห็นมันมุดดินอะ โอ้ยมึงจะจำได้แกกูทำไมนักหนาเนี่ย
โอ้
ไปด
เป็นเนี่ยแล้วไปไม่ได้ดันแล้วหน่อย
ี อะไรแม่งฮือๆวะ
ทำไมรถกูมันติดอะไรอ่ะมันช้าอะไรอ่ะ
แต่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 
โอ้
มึงยอมแพ้มึงเป็นพระเจ้าเพลินมึงมึงยอมแพ้ไอ้แมปแค่นี้เหรอ
แอะแอะกูรัวๆเลยโอ้
อะไรแม่งเออเออเอออย่างงี้
เฮ้ยกูผ่านแล้วกูผ่านแล้ว
เพิร์ด
เออเออ เออ
มึงวิ่งมึงกระโดดไปเลยโอ้ยรถรถใครวะแม่งกระทุ่งเลย
มัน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 มีสับปะรดอยู่บนรถอ่ะ
โอ้
ไหนไม่โดนได้ไงวะ
เฮ้ เฮ้เฮ้ อันตัดอีติง
อีนายผู้มากระดวง
กดปิดผลไม้ดิ
นี่เนี่ย นี่ไงก็ปิดได้เอ้ามันกดเปิดแล้วมันทำงานอีกอ่ะปิดได้
กดได้แล้วนะ
จะสแปมทำไมอะมันกดทีเดียว
ไม่เว้ยมันกดปิดครั้งเดียวพออันนี้อะไร
เออเราเราไม่ปิดอะเราเราเราเปิดไปให้คน
ไอ้ปล่อยให้พวกนั้นนะนะ
เออ
ดึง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 อ่ะ อ่ะ
ทางมันหายไปหมดเลย
เฮ้ย ไปไงวะ
โอ้ อุ้ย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 อะไรอะ
เว้ย
น่ากลัวมากเลยอะข้างในอะ
โอ้ย
วันดีแดงสับปะรดไม่เปิด
เมื่อเมื่อมึงสัมผัสมึงจะรู้เลยว่าที่มาของไอ้นี่คือใครมันเคยเป็นนักรบผู้ผู้เก่งกล้ามาก่อนอาณาจักรอาณาจักรสับปะรดเหรอ อุ้ยอย่าอุ้ยอย่าอุ้ยอย่า
เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ
มันรถมันดีเลยวะ
น่าดิรีเลย์มากเลยอะ กูรถคีคิมสัน
โอ้เล่นยังไงรถดีเลย์ไง
<gasps>
รถดีเลย์งี้กูเล่นไงวะเฮ้ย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 ป้ามึงอะ
เฮ้ยมึงเอาอะไรมาบังมาขวาง
รถมันดีเลย์เว้ย
อ้า
โอ้โห เหมือนรถมันจะพยายามเคลื่อนตัวไปหาระเบิดให้ได้เลย
เออ
ใครมัน ใครมันดันกูขอให้มึงมีอันเป็นไป
<laughs>
พุ่งไปเลย ว้าอ้า
ทำอะไรครับ บ้าเลย
เอาเฮ้ย
เหลือแต่เก้าอี้
คอมพิวเตอร์สันโล
กระเด็นหมดเลย
เฮ้ยเอาว่ะ
ล้อเลโก้
เฮ้ยกูมาทางมั่วๆเนี่ย
เนี่ยผ่านแล้ว
โอ้ย ไอ้บ้ากูออกกูออกแมปไป
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
เอ้ากูโดนอะไรอ่ะมันมีเศษแล้วมันมีเศษบางอย่างมาโดนระเบิดแล้ว
เอ๊ เอ๊ เอาวะโอ้ ไอ้ไรกูกระเด้งมาแล้วเท้ากูเหยียบตรงระเบิดแดงพอดีเป๊ะเลยเว้ยกูรู้ถึงความทรมานของไอเด็กบ้านนั่นเลยมันกรีดอยู่หน้าคอมแล้วเล่นไม่ผ่าน
ดูมันเดียวมันดิดูแมปมันดิ
ผมมาแม่งมีคำถามด้วย
ให้กูแก้อะไรอยู่
จอจอมันเปลี่ยนเป็น
ไอ้ฮะ evil skeleton แล้วกูเจอ skeleton แม่ง เบ่งกล้ามให้กูกูควรจะรู้ได้ว่ามึงชั่วร้ายหรือเปล่าอ่ะมึงชั่วร้ายปะเนี่ยกูจะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนชั่วร้ายช่วยก็ได้ช่วยด้วยคนดู มึงจะบอกกูทีว่า skeleton ตัวไหนมันชั่วร้ายมันไม่มีอารมณ์แล้วมันมันเหลือแต่กระดูก กูดูไม่ออก
คือตัวไหนมันชั่วร้ายวะมันมีด้วยเหรอวะเอ้า ควรใช่ใช่ นายงงได้ยังไง
มึงจะมึงจะพูดว่ากวนตีนใช่ไหม
ใช่ งงงงงไอ้สัตว์โอ้ยสัตว์มันให้กูแก้ตัวไอ้สัตว์กูฆ่าตัวตายดีกว่าไอ้สัตว์
เฮ้ยเพิร์ดมึงอยู่ตรงข้ามป่ะมึงช่วยสแปมไอ้ซิกไอ้ซิกมักซิกมักให้อะไรดิ
หนึ่งสองสาม ทำบ้าเลย
อ้าวไอสัตว์กูยังไม่ได้โดนระเบิดเลยเฮ้ยตัวกูระเบิดเฉยโอ้ยกูไม่อยู่แม่ง
ไม่ทำรถเราไม่ทำเรือเราช้า
กูไม่อยู่แม่งแล้วเพิร์ดกูว้าดีกว่าข้าเอาเสียเกียรติเพื่อเพื่อตัวของข้า
นั่งเรือข้ามชายแดน
เย้
เอ้ยมันยิงขามึงหายไปเอออะไรเฮ้ย อะไรอะเทเลเรียเกิดอะไรขึ้นหมายความว่าไง อุ้ยเอาเฮ้ยเอาตีบอส
มีแพนเทล่า
ทำไมมันโหลดเข้าแพทนานจังวะเพิร์ด
เฮ้ย
มึงกับกูใครจะตายกันก่อน
เฮ้ยกูแตกยาแล้วกูกดวัว นี่กูสแปมบอสด้วยการสะบัดไปสะบัดมา ไว้จะตาย
เกมจริงทำไม่ได้
อีเวนต์ต้องจูก่อนไม่งั้นจะตายมึงก็ทำมาถ้าเกือบจะเหมือน
ไม่เหมือนเกมจริงแม่งไม่ไม่หน่วงขนาดนี้
รีบแดกยาเร็ว
ไม่ได้ ไม่ได้ได้เข้าเทอร์เรีย ก็เหมือนเกมจริงอะ
เออมาพร้อมแล้ว มาเลยลงมาดิ
จริงเหรอวะเบิร์ด
ฮะ
จริงจริงเหรอวะไม่ไม่เคยเห็นไอ้ what the fuck มาก่อน
อันนี้โคตรกากเลยเลยตัวเนี้ยแม่งไม่มีความยากเลย
อย่ามาโกหกกูนะ
ของจริงมัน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 
มันมันมันไม่ยากเลยตัวนี้
เย้จบได้จบคลิปแล้วขอบคุณคนที่เข้ามาดูเลยครับกับคลิปปัญญาอ่อนนี้ขอบคุณที่เสียสละอันมีค่ามาดูคลิปของอีว่าวนะครับขอดูกดไลค์กดติดตามด้วยละกันนะเอาแล้วไอ้ข้างหน้านี่มันจะพากูไปไหน
มันมันมีมันมัน
พาไปหาสมบัติของเจ้าของเจ้าของเลยแต่ถ้าจะไปคือต้องเล่นด่าน map หนึ่ง map สองให้ผ่านก่อนไม่งั้นมันเตะออกเลย
เอากูโดนเตะ
เพราะยังไม่เคยเล่น map หนึ่ง map สองผ่านเลย
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking.